สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมา
วันนี้จะนิชาจะ
ไปลำปาง
พามากินข้าวเช้านะคะ
แล้วเราก็จะไปลำปาง
เออนิชาจะไปเที่ยวหาย่าที่ลำปา
เพราะเมื่อวานเป็นวันเกิดปู่
ง อ๋อเมื่อวานเป็นวันเกิดปู่ นิชาจะไปเที่ยวหาปู่นะคะ จะเอาอะไรไปให้ปู่
หลังปังยาว
เอาขนมปัง
เออ ยาวแล้วก็เดี๋ยวมีการ์ดวันเกิดให้ด้วยค่ะ
หาการวันเกิดให้ วันนี้ชากินข้าวกันเลย นี่นะคะ วันนี้อาหารเช้ากินไปตั้งเยอะละ ลาบหมู แล้วนี่อะไรเอ่ย ใครรู้จักมั่งปีนี้ โอ้ยโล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 เงาะจักกะจันนะคะ เงาะจักกะจันมีใครเคยกินไหม บ้านมีนะเขาขายกันนะ
ไปหลอกคนเดียวน่ะ
น้ำพริกถ้วยเก่าค่ะ น้ำพริกถ้วยเก่า อร่อยมาก เคยกินไหมคะเงาะจักกะจัน
เอ๊ะน้ำพริกอย่างเงี้ยได้
เคยกิน ใส่นี่
บูด
ใส่นี่ สองตัว
แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่ไม่ได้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 ไม่ต้องไม่ต้องปฏิเสธสาย ยังไม่ต้องโทรมาตอนนี้ค่ะกำลังทำคลิปอยู่ เดี๋ยวเข้ากับโบงเฉยไหมคะโบแม่เฉยไหม
เออนี่บอหนู
เหรอยืมใส่ได้ อันนี้ต้อนรับคริสต์มาสนะคะ
นี่ เอจิบชโร
อืมต้อนรับคริสต์มาส
อาริบชโรเย
อ่ะนิชากินหมูปิ้ง
อยาก บ่ลวกบ่ควร
มาแถวห้องจิ้นปิ้งนะเจ้าจิ้นหมูปิ้งใส่เกลือบะได้นี่นะเจ้า จิ้นปิ้งใส่เกลือบะได้ บะได้ใส่รสดีบะได้ใส่
แม่
อายินะโมโตะ ตาเกียบะได้แล้วก็ปิ้งปิ้งแล้วก็ ก
เดี๋ยวิ
นอ่าปาก กินตัวนี้เหรอ
ไม่เอาไม่เอาไม่ค่ะคนบอกอยากกิน
กินลองกินน้ำดู นิชาไม่ชอบกินนะคะ แต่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 คุณแม่นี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 ่ มีเท่าไหร่ กินเรียบ อร่อย แพงด้วยหายากด้วย
แป๊บนึงนะคะ
ไม่ต้อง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 ฟังแล้วไม่ได้ ทำคลิปให้จบก่อน ใช่ไหม กินข้าวก่อนทำพี่กินข้าวให้เสร็จก่อน ลาบหมูเมืองแป้นะเจ้าลาบหมูก็ไม่เคย อยู่ด้วยก่อน
อันนี้มีชุดใหม่นะคะ
ว่าใครฟังมา ตรงนี้ผักกับ ลาบหมูหรือว่าลาบหนังไม่รู้นะคะหนังเต็มเลย
เอาข้าวก่อนนะคะ
เดี๋ยวนิชาจะกินลาบหมูโชว์นะคะ อ้าปากก่อน
ไม่เอา อย่าหลอกกันสิแม่
ใครสนใจเงาะจักรจันทร์นะคะ ตอนนี้ช่วงนี้กำลังออกนะคะ ติดต่อมาได้นะคะ ตัวละสองบาท
ยี่สิบล้าน Infinity God โอเรบาทนะคะ
อืม ตัวละสองบาทนะคะ
ดอกค่ะ
กินดีๆนะ
อืมหัวมันออกแล้ว มันเป็นภาพนูดออกแล้วเนี่ย อันนี้ผักสมุนไพร ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าผักอะไร แต่ว่าเขากินกับลาบหมูได้
เดี๋ยวเราจะไปลำปางลำปาง
เป็นสมุนไพร แล้วก็อันนี้ผักผักกาด ผักกาดดำ กินแบบ
เดี๋ยวเราจะไปลำปางกันนะคะอยู่ถ่ายคลิปไปด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราจะทำคลิปไปเที่ยวลำปาง เราเราจะแวะทุกที่ที่ <laughs> เราอยากแวะ ค่อยๆไป
โอ้ แล้ววันนี้จะได้ไปหาย่าไหม
ไม่ไป อยากแค่ไปลำปางแค่นี้เองใกล้ๆ
หนึ่งชั่วโมง
ชั่วโมงกว่าๆ แปดสิบกิโล เพราะว่า ทางไปลำปางมันเป็นเขา ขึ้นเขา
วู้ วู
จากแพร่ไป้หาลำปางทางขึ้นเขาคดเคี้ยวเยอะ ค่อนข้างเยอะ เราเราไม่ค่อยไปทางนั้นบ่อยเราไม่ชินทางแล้วก็ค่อยๆขับไป สักหนึ่งร้อยร้อยสิบอะไรประมาณนี้ค่ะ
แม่ชินไปแล้วดู
<laughs>
แม่ชินแล้วดู
เราจะขับรถประมาณร้อยร้อยสิบร้อยยี่สิบอะไรประมาณนี้ เราค่อยๆไป
แม่บอกว่าไม่ชินนะคะแต่ที่จริงแม่ชินแล้วค่ะ
เฮ้ยโป๊เห็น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 เดี๋ยวติดเหลืองเดี๋ยวเขาไม่ให้ผ่าน YouTube เนี่ยปิดปิดปิดไว้เออภาพอนาจาร
สามไอ้ยังก็ต่อไปจะตั้งไปไหนอ่ะ
ก็ไปดูหน้า ไปดูหน้า หน้าจุดเลือกตั้งอ่ะเขามีอยู่ อย่าโชว์ปุ๋มอย่าโชว์ปุ๋มเขาไม่ให้โชว์ อู้
เปิดพอเออกี่บ้านเขานะ มันอยู่ฮั่น
แชทจ้ะ
อิ่มกันแล้วเหรอ
กินแล้ว
อิ่มแล้ว
ยังไม่ขึ้นท้องเลย ลาบนี่เรารู้สึกว่าจะไม่ได้กินเป็น เดือนสองเดือนแล้วน้องเนี่ย ก็ยังมีแค่หมูด้วย แค่หมูค่ะ แค่หมูแห้งๆอืม
ยายยาย ก็สงสัยอ่ะ
วาย <laughs> นี่กินกับน้ำพริกแค่หมูติดบ้านไว้ กินกับน้ำพริกก็ได้ กินกับแค่กินกับอะไรก็ได้ที่เราอยากกินแค่หมูอ่ะ
กาบุ้งไป
มาเกี่ยเข้าเลยมึงอะ
มันบ่มันบ่มีกางเกงบ่ได้ซื้อกางเกงขาสั้นใส่ไว้ ตับไหน
ใคร
ลูกหยาดที่มา อันนั้นยายร้อนเนี่ยสอบลูกจิ้นปลา วันนั้นไปว่าเราเขาลูกจิ้นปลาบ่มีมันเชื่อไหนมันก็เชื่อลูกจิ้นปลาน่ะ
เขาอยู่บ้านไหน
มันกวางนี่มัน คือลูกบ่าวอีกบ่ใจลูกลูกยายมดน่ะคือลูกคนข้างบ้านนั่นน่ะนี่มันเอามาตัวนี้
ป้าเนี่ยแม่ป้านี่แกอยู่บ้านกวาง
อย่างนี้ไง
แม่ป้าบ้านยาวนอนนี่นะอยู่บ้านกวาง
ลูกเขาอยู่บ้านกวาง
แล้วเขาอยู่บ้านไหน
ก็ได้เราไม่ได้ถาม
โอ้โห
แม่คะเจ๊ก็เจียงลูก
เอาไปทำไม
เอาไปวัดเดินวัด
เขาย้อนบ้านไหน
วัด
ไม่ใช่โรงเรียนนี่
บ่
ให้ไปโง่กูกูแต่เขาไปโรงเรียนหนู
บ่ส่งทีก็ทีมลงมาอันนี้มันไต โอ้โหอยู่ไหนไม่ได้กินจะสองนี่นะ
ไม่
น้อง น้องเอาปากกาไปจดหมายเลขมือยายจนเดียวยายนั่นจะหา จดเลยหังป่องหันเดียวไปเข้าไปเลย จดหมายเลข
ไอ้ก็มากี่เข้าเลย
กี่ละ
แล้วทำไมมือถือบอกเกียนแล้วจะไปแยกการบอกกะ
ไม่อยาก
โอ้ ตายเยอะตายเยอะมอกซ่วมมามึงอ่ะ
ก็โคขี้ดู
เขากินแล้วหมดแล้ว
อันนี้มาดู
เนี่ยหอนน้อยแค่นี้ครับพอได้การแล้ว
ไม่ได้เรียกไม่ได้การบ่บ่สนใจการงานละ
แล้วหลัวลงเตา
ยิ่งจะกินให้อิ่มมันกับบะจีอิ่มจะได้หุ่นมันจะได้บุ้งอ่ะพอแล้วกัน พอละ
แม่นี่จะว่าวนะ
มันยังไงมันมันจะกินให้มันจะอิ่มกับบะบะจะแบบบะอิ่มบะบะบะจะได้บุ้ง
มันบ่มีน้ำพริก
แม่ว่ากินแม่นี่มันจะว่าว่ามันกว่างยังจะจับจานเขาว่า
ผลิตภัณฑ์น้ำกระเจี๊ยบสดจากสวนนิชานี่ใครสนใจนะคะติดต่อมาได้ ศูนย์ แปด ห้า หก สอง ห้า สี่ หนึ่ง สอง แปดเบอร์โทร หรือว่าจะเบเบอร์โทรหน้า หน้าอะไรทักมาได้นะคะ มี มีกระเจี๊ยบสดขายโลละ ยี่สิบ มีกระเจี๊ยบแห้งขายโลละสามร้อย
แม่พี่ไปไหน
มี แยมกระเจี๊ยบ
แม่
ขาย
แม่
กระปุกละสิบห้าบาทน้ำกระเจี๊ยบสดนี่สิบบาทนะคะ
แม่
สนใจติดต่อมาได้นะคะ
แม่พี่ไปไหน
ไปวัด
ไปด้วย
ไอ้เธอจะเอาน้ำกระเจี๊ยบไปให้ยาขายไหม
ไป
นี่อร่อยมากนะคะน้ำกระเจี๊ยบสดเดี๋ยวถ้าสดหมดแล้วอีกหน่อยถ้าเป็นน้ำแห้งมันรสชาติมันจะไม่เหมือนกระเจี๊ยบสดนะคะ บอกไว้ก่อนเลย ตอนนี้เป็นกระเจี๊ยบสดอร่อยมาก เดี๋ยวกินให้ดู
อันนี้หมดแล้ว
ไอ้อย่าง
ไอ้ตึง
เอามาไอ้จึงเอามา อันนี้ดิบดิบดิบไม่ได้คั่วไม่กินไม่กินไม่กินดิบ
ถ้าองค์ตีนี่มันจะได้บอกให้หมอใส่ผลยอด ถ้าเนี่ยองค์ตีเนี่ย
กระเจี๊ยบสดสดนี่ค่ะ ถ้ากินบ่ได้ใส่บ่ได้ใส่น้ำแข็งมันหวานหวานน้อยถ้าสำหรับคนที่บ่ชอบกินหวานนะ แต่ถ้าคนกินหวานนี่เดี๋ยวจ้าพอดี
โอ้อันนี้มีน้ำตาล มันก็บอกใส่สามกิโลต้อง
วาย ส้มปีส้มปีกอะ
โชว์
ผ้าแมทอยู่ในอยู่ในนั่นแน่ นิชา ผ้าแมทอยู่ในตู้ยาเน่
แม่จะให้ แม่จะให้โชว์ปุ่มทำไมมันก็โชว์อยู่แล้วนี่
ไปโทษมันนะ
โอ้ยเราสมัครน้ำ เดี๋ยวโอเคค่ะคลิปนี้ปิด คลิปด้วยการดื่มน้ำกระเจี๊ยบนะคะ ไอละสมัครละ คลิปหน้าเจอกันใหม่กันนะคะ
ไหนก็รู้ล่ะ
สวัสดีค่ะ